มายังอ่ะ ฮัลโหล โอเค วันนี้เราจะมาสอนทำแบบนี้กันนะคะ นี่นะทุกคนสอนทำแบบนี้เลยนะ ง่ายๆนะทุกคนให้ไปที่บวกตรงนี้นะ นี่เลยนะ อันนี้เลยนะ เสร็จแล้วนะทุกคนให้มาที่ตรง นี้เลยนะ มาตรงนี้เลย อ่ะเดี๋ยวชี้ดูนะคะ นี่อันนี้ อันนี้สีขาวแต้มไปดูนะคะ แล้วก็เลือกอันนี้เลยนะ เสร็จแล้วมันจะขึ้นตัวนี้ แล้วเสร็จแล้วนะคะ ก็มาตรงนี้ ฟิลเตอร์นะคะ แล้วก็มาที่การวาดเลย ตอนแรกเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมทุกคน ไปที่การวาดนะคะ แล้วกดอันนี้ สามารถเลือกสีตามใจชอบได้เลยนะทุกคน มีหลายสีมาก มีแบบหลายสีมากเลยทุกคน สามารถเลือกได้เลยนะ มีแบบสีพาสเทลก็มีเลย เฮ้ยมันมีสีแบบพาสเทลด้วยอ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปที่ตรงนี้ ให้เราไปที่ตรงนี้เลยนะ แล้วก็มาที่ตรงนี้เลยนะคะ โอ้ย เลย วางซ้อน กดบวก บอกอย่างนี้นะ เสร็จแล้วมาที่ตรงนี้นะคะ แล้วมาที่พิเศษค่ะ เสร็จแล้วให้มาที่ตรงนี้นะคะ แล้วเลือกอันนี้เลยนะ เสร็จแล้วดูนะคะ มันเป็นสีดำใช่ไหมทุกคน ให้เราเปลี่ยนเป็นสีเทาค่ะ มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ ง่ายมากๆเลยนะ ใครอยากลองทำตามก็ลองทำได้เลยนะคะ นี่ สวยมาก